ขอเวลาต่อไปนี้
อาเมน
ที่แม่แดงจะแบ่งปันพระวจนะคำของพระเจ้าครับ
อาเมนฮาเลลูยาฮาเลลูยาอีกหน่อยนะคะเราต้องตั้งสโลแกนกลุ่มของเราแล้วล่ะนะคะเวลาเรานมัสการพระเจ้าเสร็จแล้วเนี่ย เราจะมีคำอธิษฐานเราจะมีคำแบ่งปันหรือว่าจะมีคำหนุนใจเราต้องมีสโลแกน กลุ่มของเราก็เป็นนิมิตนะเป็นนิมิตของคริสตจักรเลยนะคะแม่แดงคิดถึง run run นะคะ R R U N run to God นะคะ วิ่งนะคะหรือ วิ่งนะคะไปหาพระเจ้ากองทัพของพระเจ้าต้องลุกขึ้น รวมกันเป็นหนึ่งเดียวสู่ประชาชาตินะคะประกาศพระเยซูเราต้องรันเพราะว่า ด้วย สิ่งที่เราได้รู้จากการเปิดเผยของพระคัมภีร์ เรารู้ว่าเราเนิบนาบไม่ได้เราช้าไม่ได้ นิมิตต่างๆที่ได้ถูกบรรจุลงมาในแผ่นดินไทย ขอพระเจ้าอวยพรประเทศไทยเรื่องข่าวประเสริฐ เรื่องการนำคนมาได้ยินข่าวประเสริฐเนี่ยไม่ว่าจะเป็น Everyone Thailand นะคะนิมิต111กปพกปจอาวุต่างๆนานาเนี่ยคริสตจักรนะคะคริสตจักรที่ท้องถิ่นเนี่ย ทุกภาคในประเทศไทยเนี่ยตอบสนองยังไงตอบสนอง ไม่ได้ทุกคริสตจักร ทุกพื้นที่หรืออะไรต่างๆนานาพวกนี้ มีเรื่องมีปัจจัยมีองค์ประกอบทำให้ run to God ไม่ได้นะคะแล้วคริสตจักรของเราล่ะ นะคะวิ่งสู่พระเจ้าได้ไหมเราต้องวิ่งเนิบนาบไม่ได้วันนี้นะคะมีพระธรรมมาหนุนใจพระธรรม กิจการบทที่16ข้อที่6ถึง10พระวิญญาณบริสุทธิ์ กิจการบทที่16ข้อที่6ถึง10แม่จะอ่านนะคะ พระวิญญาณบริสุทธิ์ห้ามไม่ให้กล่าวพระวจนะของพระเจ้าในแคว้นเอเชีย ท่านเหล่านั้น จึงไปทั่วแว่นแคว้นฟรีเจีย กับกาลาเทียเมื่อลงไปยัง ที่ตรงข้ามกับแคว้น มิเซียแล้วก็พยายามจะไปยังแคว้น บิซิเนียแต่พระวิญญาณ ของพระเยซู ไม่ทรงโปรดให้ไป แล้วท่านเหล่านั้นได้ <coughs> ขออภัยนะคะ แล้วท่านเหล่านั้นได้เดินทาง ผ่านแคว้น มิเซีย มายังเมืองไตรอัส ในเวลากลางคืน เปาโลได้นิมิตเห็นชาวมาซิโดเนียคนหนึ่งยืนอ้อนวอนว่า ขอโปรดมาช่วยพวกข้าพเจ้าในแคว้นมาซิโดเนียเถิดครั้นท่านเห็นนิมิตนั้นแล้ว เราจึงหาโอกาสทันที ที่จะไปยังแคว้นมาซิโดเนียด้วย เห็นแน่ว่าพระเจ้าได้ทรงเรียกเราให้ไปประกาศข่าวประเสริฐ แก่ชาวแคว้นนั้น วันนี้คำหนุนใจให้หัวข้อว่าสายด่วน นะคะสายด่วนทุกวัย <laughs> สายด่วนทุกวัย โบสถ์เรามีหลายวัยนะเขาขอบคุณพระเจ้าแม้จะเป็นคริสตจักรเล็กๆนะคะแต่พี่น้องมีอินเตอร์ด้วยนะคะมีสองภาษาด้วยนะคะแล้วก็มีวัยนะคะก็แตกต่างกัน สายด่วนทุกวัย คำถามคือเรื่องนี้ เปาโลตอบสนอง นะคะ เปาโลเนี่ยตอบสนอง เสียงเรียก สายด่วนอย่างไร ก่อนจะมีคำถามตรงนี้ก็เท้าความว่า เปาโลเนี่ย สองครั้งนะคะพระวิญญาณบริสุทธิ์เปิดทางเปาโลเนี่ยถึงสองครั้ง และเปาโลก็สงสัยว่าควรจะไปประกาศที่ไหน สายด่วนจากมาซิโดเนีย มาแล้วนะคะแต่ว่าเปาโลบอกจะไปประกาศที่ไหนเปาโลเดินทางไปยังไตรอัสและท่านก็ได้รับนิมิตที่ชัดเจน เปาโลนี่ได้นิมิตที่ชัดเจนนะเพราะว่าเมื่อสองสามวันนี้อาจารย์ลอยพูดถึงลักษณะของเปาโลนะคะลักษณะของเปาโลไม่ค่อยได้แมนเท่าไหร่ไม่ค่อยได้ รูปร่างหน้าตาไม่อินดี้นะ ไม่เขาเรียกว่า ไม่ใช่พระเอกเท่าไหร่นะคะแต่โอ้โหบทบาทรับใช้นี่ หาตัวจับยากนะพระเอกตัวจริงเลยแหละ นี่เปาโลนะคะ เปาโลได้นิมิตชัดเจนว่าชาวมาซิโดเนียเนี่ย เรียกร้องให้ท่านไป ในข้อ9ที่อ่านเมื่อสักครู่นี้ขอโปรดมาช่วยพวกเราขอโปรดมาช่วยพวกเรา ขอโปรดมาช่วยพวกข้าพเจ้าในแคว้นมาซิโดเนียเถิดเป็นสายด่วน เสียงเรียกมาตามสายสายไหนสายพระวิญญาณ พวกเราในสายไหนเรามีเครื่อง Android มีเครื่อง โทรศัพท์เนี่ยเรามีสายเข้าอยู่ตลอดเวลาแต่สายด่วนนะคะสายด่วนในพระวิญญาณของพวกเราต้องมีชัดเจนถ้าเราจะ อุทิศตัวถวายตัวเป็นผู้รับใช้พระเจ้าเราต้องมีสายด่วน แล้วยังไงเกิดขึ้นนะคะ มาเถิด มามาซิโดเนียเถิดมาเถิดมาช่วยข้าพเจ้าเถิดภาษากรีกนะคะภาษากรีกเนี่ยเขาว่ามาช่วยแปลว่ามาช่วยอย่างรวดเร็ว ช้าไม่ได้มาเร็วๆด่วนมากด่วนมากมาเร็วๆภาษากรีกเขาแปลแต่ภาษาไทยบอกมา เขาโปรดมาช่วยพวกข้าพเจ้าในแคว้นมาซิโดเนียเถิดนะไปภาษาเดิมเขาเนี่ยบอกว่าด่วนเลยอย่าช้าไม่ได้มาเร็วๆด่วนมาก เปาโลตอบสนองยังไง นะคะกับสายด่วนเนี้ยในข้อ10เปาโลศิลาทิโมธีและลูกาได้เดินทางทันทีไปยังเมืองฟิลิปปีเมืองเอกของแคว้นมาซิโดเนีย พี่น้องคะ เราเห็นท่าทีของการตอบสนองการทรงเรียกของ ผู้รับใช้พระเจ้าทั้งหมด รู้สึกว่า ประทับใจ เมื่อพระเจ้าเปิดประตูในการประกาศข่าวประเสริฐและมีผู้เชื่อ การตอบสนองทันทีเนี่ย พอเราศึกษาพระธรรมกิจการไปเราจะเห็นว่านะคะการประกาศของทีมของอาจารย์เปาโลเนี่ยเปาโลสีลาทิโมธีและลูกาและคนอื่นๆที่ผู้เชื่อที่นั่นด้วย ข่าวประเสริฐมีผู้เชื่อ แล้วก็มีนางลิเดียแล้วก็ครอบครัวมาเชื่อด้วยถ้าเราอ่านต่อไปในข้อ11นายคุกแล้วก็ครอบครัวมาเชื่อด้วย ว้าวว้าวเลยนะนี่คือการตอบสนองการทรงเรียกสายด่วน สายพระวิญญาณสายด่วน สายด่วนจากนรกก็มี อันนี้สายด่วนพระวิญญาณเมื่อตอบสนองการทรงเรียกข่าวประเสริฐมาก็มีคนเนี่ยมีคนเชื่อมีคนสนับสนุนงานของพระเจ้านางลิเดียกับครอบครัวเนี่ยนะคะหลังจากนั้นนะตลอดอายุขัยของเธอและลูกหลานแล้วก็รวมถึง คนในครัวเรือนของเธอเธอเปิดบ้านเป็นคริสตจักรด้วยนะแล้วก็ในคุกด้วยนะคะในคุกก็เปิดบ้านเป็นคริสตจักรด้วย ผลของการตอบสนอง สายด่วนของพระวิญญาณเนี่ยจะเกิดผล ขอบคุณพระเจ้านะ พวกเรา เป็นทีมงานที่ตอบสนองการทรงเรียกหรือไม่อย่างไร ถ้าเราตอบสนองการทรงเรียกมันจะเกิดผล นะคะจะเกิดผล ผลของ พระวิญญาณคืออะไรผลของพระวิญญาณนะคะเราจะมีผู้เชื่อผลของพระวิญญาณที่จากชีวิตของเราแล้วผลของข่าวประเสริฐนะคะผลของข่าวประเสริฐ แม่จะพูดอีกนิดหนึ่งสายด่วนจากนรกพระธรรมลูกาบทที่16 19ถึง31ไม่ต้องอ่านนะไปหาค้นเอาแม่จะสรุปอย่างนี้ว่าสายด่วน สายพระวิญญาณและสายด่วนจากนรก ลูกาได้บันทึกว่าลูกา16 19ถึง31 1ขอให้ลาซารัสฟื้นจากความตาย ไปบ้าน ของบิดาของข้าพเจ้า ลาซารัสเนี่ยต้องการฟื้นแล้วก็อยากจะกลับบ้าน อยู่นรกนะสายด่วนนี้ไม่มีใครตอบ สายด่วนจากนรกนะคะในบริบทของพระธรรมลูกา10 16นี่นะ ข้อที่2ให้ไปเป็นพยานกับพี่น้อง5คนของเขาอยู่ในนรกแต่ เห็นชัดๆจะๆเลยว่าไม่อยากให้พี่น้องตกนรก นะคะสายด่วนนี้3เพื่อไม่ให้เขามาถึงที่ทรมานนี้ สายด่วนทั้งสามเรื่องเนี่ยจากนรกในพระธรรมลูกาเนี่ย เราตอบสนองด้วยหรือเปล่า เราตอบสนองอย่างไร เศรษฐีเมื่อยังมีชีวิตอยู่ไม่สนใจคนอื่นเลย พึงมีหัวใจ ผู้รับใช้พระเจ้า ตอนอยู่ในนรก ตอนที่มีชีวิตอยู่บนโลกไม่สนใจใคร มีหัวใจรักคนอื่นมีหัวใจอยากรับใช้พระเจ้าเหมือนอยู่ในนรกถึงจะมีความรู้สึก ช้าไปหรือเปล่า พวกเราไม่ตอบสนองสายแบบนี้นะเราไม่อยากจะส่งสายด่วนจากนรกไปแบบนี้เราต้องเลือกเอาข้อแรกนะคะ ยูดาห์ข้อที่23อีกนิดหนึ่งจงช่วยคนให้รอดด้วยการฉุดเขาออกมาจากไฟและจงเมตตาผู้อื่นด้วยความยำเกรงพระเจ้าและจงรังเกียจ แม้แต่เสื้อที่เปื้อนด้วยโลกี ขอบคุณพระเจ้านะ ลักษณะของผู้ที่ส่ง สัญญาณสายด่วนจากนรกเนี่ย เราไม่ปรารถนาที่จะอยู่ในเขาเรียกว่าโหมดนั้น ชีวิตของเราเนี่ยวันนี้อ่าน status ของผู้รับใช้พระเจ้าที่มีระดับในประเทศเขาบอกว่าเขาอยู่ในโหมดสุดท้ายของชีวิตแล้ว พวกแม่แดงก็อ่านปุ๊บแม่แดงก็โอเคเดี๋ยวจะบอกเหมือนกันว่าฉันอยู่ในโหมดสุดท้ายของชีวิตเหมือนกันอะไรจะเป็นอะไรก็เอามาเลยนะคะอะไรจะเกิดก็เอามาเลยนะคะแบบนั้นเลย สุดท้ายนะคะในค่ำคืนนี้ สายด่วนจากพระเยซู ยอห์นบทที่20 21ถึง23พระเยซูมอบหมายงานให้พวกสาวกออกไปประกาศข่าวประเสริฐเรื่องความรอดออกไปแบบไหนออกไปทั่วโลก พระเยซูทรงส่งสาวกของพระองค์ออกไปทำงานเหมือนที่พระบิดาได้ส่งพระเยซูลงมาแน่ พระบิดาได้ส่งพระเยซูลงมา พระเยซูส่งพวกเราออกไปพระเยซูทำงาน สำเร็จแล้วก็ให้พวก ก็บอกให้สาวกบอกผู้เชื่อว่าบาปของเขาก็ได้รับการ ยกโทษแล้วเหมือนกัน ขอบคุณพระเจ้าสายด่วนของพระเยซูเรารับแล้วนะคะการยกโทษบาปสายยกเมื่อได้รับการยกบาปแล้วสายด่วนของพระเยซูก็มาถึงเราอีกเหมือนกันว่าให้เราออกไปประกาศค่ำคืนนี้และก่อนที่เราจะอธิษฐานนะคะขอให้นะคะ เราได้รับสายจากพระเจ้า ได้รับสายพระวิญญาณว่าเราจะไปรับใช้ที่ไหน เราไปตามการทรงนำพระวิญญาณหรือไม่อย่างไร นะวันนี้เราตอบสนอง เมื่อเราตอบสนองทันทีผลในการขยายอาณาจักรของพระเจ้าก็เกิดขึ้น และเราต้องรู้ว่านะคะเมื่อขณะที่เรามีชีวิตอยู่เนี่ยเราต้องมีหัวใจรับใช้พระเจ้าอย่าให้เหมือนกับเศรษฐีเมื่ออยู่ในนรกแล้วอยากรับใช้อยากจะไปประกาศกับครอบครัวอยากไปบอกกับพี่กับน้องว่าโอ้ต้องทำยังไงบ้างถึงจะ ไม่ต้องมาอยู่ในที่ที่ทรมานอันนั้นสายเกินไปแต่เช่นเดียวกันอีกมิติหนึ่ง บางช่วงเวลา มนุษย์หรือคริสเตียนเองก็เถอะอาจจะตกนรกขณะที่ยังมีชีวิตอยู่บนโลกนี้ก็ได้คือนรกในใจสวรรค์ในอกนรกในใจนะคะยอมที่จะ เข้าสู่ การชักจูงของ คน อำนาจแล้วกันนะคะบุคคลที่มี อำนาจผิดหมายถึงตกเป็นทาสของมารซาตานนะคะ ซาตานนะคะที่ของมารซาตานคือนรกไม่ใช่ที่ของเรานะคะเราไม่ปรารถนาที่จะไปเป็นผู้รับใช้พระเจ้าในที่นั้นนะคะไม่มันร้อนมันร้อนมันร้อน แต่เราต้องนะคะรับสายด่วนจากพระเยซู ว่า ให้เราออกไปประกาศ แล้วสายด่วนมาถึงเราเราได้รับแล้วก็คือว่า บาปของเราได้ยก ออกไปแล้วนะคะ เราพ้นบาปแล้ว เราเป็นไทแล้ว เรา มีชีวิตอยู่ ในพระคุณของพระเจ้า ให้เรา มีสติสัมปชัญญะและรู้จักที่จะสงบใจเพื่อการอธิษฐานด้วยเวลาเราเป็นนักอธิษฐานเราต้องรู้ว่าเราเป็นคนอะไรเราเป็นคนชนิดไหน เราเป็นคนของพระเจ้าที่ พระเจ้าชำระแล้วบริสุทธิ์แล้วนะคะ ขอบคุณพระเจ้านะคะวันนี้เรากำลัง หาอะไรกันหรือทำอะไรกันอยู่ ถ้าได้ยินเสียงสามเสียงนี้เราตอบสนองอย่างไร ให้เราทุกคนนะคะตอบเป็นการส่วนตัวของเราด้วยว่าเสียงของพระวิญญาณหรือเสียงจากนรกหรือเสียงพระเยซูนะคะสามเสียงนี้นะคะเป็นสายด่วนทุกเสียง แต่ให้เราเลือกเอานะคะเราจะตอบสนองอย่างไรนะคะเราอธิษฐานด้วยกันพระเจ้าพระบิดา ขอบพระคุณพระองค์ ที่พระองค์ทรง ส่งสัญญาณส่งเสียงส่งสายด่วนมาถึงเรา ข้าพงทั้งหลาย ปรารถนา จะตอบสนองการทรงเรียก ประทานสติปัญญา เปิดหัวใจ เรายอมถวาย หัวใจของเรา ให้พระองค์เข้ามาประทับและครอบครองอยู่ เราขอปฏิเสธพระองค์เจ้าข้าพระเจ้า สิ่งที่ตรงกันข้าม กับที่พระองค์ทรงพระประสงค์ให้เราเป็น ให้เรากล้า ที่จะเชื่อว่าพระเยซู ทรงเลือกและทรงเรียกและทรงใช้เรา ให้เรามีความมั่นใจในการไถ่การยกโทษบาป ของพระองค์ ขอบคุณพระองค์วันนี้พระองค์เจ้าข้าพระเจ้าให้เราเป็นนักอธิษฐาน ให้เราพิจารณาตนเองว่าเราทำอะไร หาอะไร เลือกอะไร ขอบคุณพระองค์ ที่เราอยู่ในถูกที่ถูกทาง ขอพระคุณพระพรเป็นของเรา ขออวยพรเราในพระคำแห่งพระคุณในพระนามพระเยซูเจ้าอาเมน ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ